ยุคนี้เนี่ยนวัตกรรมอะไรก็เยอะแยะมากมายเลยเนาะรวมแม้กระทั่งตัวปุ๋ยเองก็ตามนะฮะเราอาจจะเคยมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมาจากอะไร ปุ๋ยอินทรีย์เคมีมันมาจากอะไร วิธีการหรือกรรมวิธีในการผลิตปุ๋ยเนี่ยมันสร้างขึ้นจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเม็ดก็ตามมันจะอันตรายไหม พวกเคมีเหล่านี้มันจะเข้าสู่กระแสเลือดหรือเข้าสู่ร่างกายของเราทำให้ตับหรือไตของเราเนี่ยเสื่อมคุณภาพหรือเปล่า ผมต้องบอกงี้นะครับว่าปุ๋ยเนี่ยพอพูดถึงตัวเคมีแล้ว มันอาจจะทำให้เราจินตนาการไปว่าเคมีนั่นคือออกมาจากแลบนั่นคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นั่นคือสิ่งที่มันอันตรายมันเป็นเคมี เหมือนเคมีในโรงงานอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆแล้วคำว่าเคมีมันมีความหมายที่กว้างกว่านั้นเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยน้ำก็ตามเนี่ยความหมายของคำว่าเคมีนั่นคือมันมีสารอาหารหรือธาตุอาหาร เป็นเคมีวัตถุ มันไม่ใช่เคมีที่ราดใส่แม่น้ำแล้วปลาตายอย่างนี้มันคนละเรื่องกัน เคมีคือสารอาหารธาตุอาหารที่ต้นไม้ต้องการ ต้นไม้ต้องการกินเคมีเช่นเดียวกันคำว่าเคมีก็คือธาตุอาหารนั่นเอง ร่างกายเราที่เติบโตได้ขนาดนี้ เราก็กินเคมีเป็นอาหารนะ เคมีที่เกิดจากการย่อยแป้ง ย่อยเนื้อ ย่อยผัก ย่อยผลไม้ก่อให้เกิดกลายเป็นเคมี เคมีเหล่านี้จะวิ่งเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเซลล์ นี่คือเคมีทั้งหมด พอผมพูดถึงตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะเก็ตว่าเฮ้ย อย่างนั้นเนี่ยเคมีมันก็เกิดขึ้นได้อย่างสองอย่าง อันที่หนึ่งคือเคมีสังเคราะห์ เคมีสังเคราะห์อันนี้คือเคมีโดยแท้เลย เอาน้ำยาเคมีมาสังเคราะห์มาผลิตเป็นตัวปุ๋ยหรือเป็นปุ๋ยน้ำ อันนี้อันตราย เพราะว่ามันมีสารเคมีเป็นส่วนผสม ถ้าเกิดในทางของกฎหมายเกี่ยวกับปุ๋ยเนี่ยเขาจะเรียกสารเหล่านี้ว่าอนินทรีย์ ก็คือเป็นเคมีที่ไม่ได้ผลิตจากอินทรีย์วัตถุ ไม่ได้ผลิตจากธรรมชาติ เป็นเคมีสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนอีกทางหนึ่งนั่นก็คือเคมีที่ผลิตจากอินทรีย์วัตถุ คือโดยหลักตามธรรมชาตินะครับ อินทรีย์วัตถุหรือว่าพวกขี้วัวขี้ไก่ซากพืชซากสัตว์อะไรเหล่านี้ มันก็จะเป็นซากอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดซากเหล่านี้มันมาพบเจอกับเชื้อจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะทำการย่อยครับ ย่อยพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้เนี่ยให้กลายมาเป็นเคมีหรือสารอาหารในโมเลกุลที่เล็กลง อันนี้เขาเรียกว่าเคมีที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุ สำหรับในเนื้อของปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำของ Join&Coin เนี่ย ถึงแม้ว่าหน้ากระสอบเขาเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือหน้าขวดเขาเขียนว่าปุ๋ยเคมี แต่มันคือเคมีที่ได้มาจากอินทรีย์วัตถุสกัดสูตรเข้มข้น ไม่ใช่เกิดจากอนินทรีย์ มันก็เลยปลอดภัย ไม่ได้มีสารตกค้างในฐานะความเป็นสารเคมี เคมีเหล่านี้มันเกิดจากการทำปฏิกิริยากันระหว่างอินทรีย์วัตถุกับเชื้อจุลินทรีย์ที่มันย่อยสลาย ย่อยสลายปั่นโมเลกุลให้มันละเอียดลงไปกลายเป็นธาตุอาหารแบบสกัด เพราะฉะนั้นเคมีตรงนี้มันเกิดจากธรรมชาติ เราดึงธรรมชาติดึงธาตุอาหารออกมาทำให้มันเข้มข้นกลายเป็นเคมี ต่างกับที่อื่นที่เขาใช้อนินทรีย์เลย อนินทรีย์คือเป็นเคมีสังเคราะห์ แล้วก็ดึงมาเป็นธาตุอาหารเลย ความอันตรายก็จะแตกต่างกันไป การตกค้างในผลผลิตของเราก็จะแตกต่างออกไปเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดพูดให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือเคมีที่เกิดจากอนินทรีย์กินแล้วอันตราย เคมีที่เกิดจากอินทรีย์กินแล้วปลอดภัย เป็นแบบนี้นั่นเองหรือแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์เองก็ตาม ถึงแม้ว่าเนื้อปุ๋ยจะไม่มีเคมีเป็นส่วนผสมนะ ไม่ว่าจะเป็นเคมีสังเคราะห์หรือเป็นเคมีจากอินทรีย์ก็ตาม ไม่มีนะ แต่พอเราหว่านเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเกิดปฏิกิริยากันระหว่างอินทรีย์วัตถุกับจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายปุ๋ยอินทรีย์ ย่อยไปย่อยมากลายเป็นเคมี หรือสารอาหารให้กับต้นไม้เหมือนกัน ทีนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพเนาะ อาจจะเห็นภาพที่จินตนาการยากหน่อย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพยายามสื่อสารนั่นก็คือว่าคำว่าเคมีในวงการของปุ๋ยมันมีอยู่สองอย่าง เคมีที่เกิดจากอนินทรีย์ คือเคมีสังเคราะห์มนุษย์สร้างขึ้น กับเคมีที่เกิดจากอินทรีย์ คือเกิดจากการกระทำของจุลินทรีย์ เพื่อได้เป็นเคมีออกมา และทีนี้มนุษย์ก็จับเคมีสองตัวนี้แหละ เอามาทำปุ๋ยในรูปแบบที่แตกต่างกันไป สำหรับปุ๋ยของ Join&Coin ทุกตัวนะครับ เราใช้วิธีการคือเคมีที่เกิดจากอินทรีย์วัตถุผสมกับจุลินทรีย์ทำปฏิกิริยาให้กลายมาเป็นสารอาหาร และนำสารอาหารนี้มาเป็นส่วนประกอบของธาตุอาหารให้กับต้นไม้ครบ สิบสี่ ธาตุอาหารนั่นเอง เขาก็เลยต้องเขียนหน้ากระสอบปุ๋ยว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรือถ้าเป็นปุ๋ยน้ำให้ทางใบเขาจะเขียนว่าปุ๋ยเคมี เพราะในปุ๋ยน้ำไม่มีส่วนผสมของอินทรีย์วัตถุ แต่มีส่วนผสมเพียงแค่ธาตุอาหารหรือสารอาหารที่เป็นเคมีสกัดมาจากอินทรีย์วัตถุเท่านั้น เขาก็เลยเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีไม่ได้ เพราะมันไม่มีอินทรีย์เป็นส่วนผสมไง พองงๆไหม อาจจะงงนิดนึงนะ ลองย้อนกลับไปดูอีกทีนึงก็ได้นะฮะ ปุ๋ยน้ำที่เขาขึ้นทะเบียนว่าปุ๋ยเคมีเนื่องจากมันไม่มีอินทรีย์วัตถุเป็นส่วนผสม มีแต่ธาตุอาหารที่ได้มาจากอินทรีย์วัตถุผสมกับจุลินทรีย์ ผลิตสองตัวนี้ออกมากลั่นออกมากลายมาเป็นสารอาหาร สารอาหารตัวนี้คือเคมีที่เป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้ เอามาบรรจุใส่ขวดเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำของ Join&Coin จึงต้องขึ้นทะเบียนว่าปุ๋ยเคมี ส่วนปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin มีอินทรีย์วัตถุเป็นส่วนผสม สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยต้องเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์บวกเคมีนั่นเอง แต่ยืนยันตรงนี้นะครับว่าปุ๋ยของ Join&Coin ไม่ใช่เคมีที่เกิดจากอนินทรีย์ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลในข้อนี้ อาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่สรุปก็คือมันปลอดภัยนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ใครมีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ทักมาถามผมได้เลยนะครับ ข้อคำถามไหนมีประโยชน์ มีประเด็นน่าสนใจ เดี๋ยวผมเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอบอกเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ สวัสดีครับ